เราคิดว่าครั้งนี้เนี่ยถ้าตามนักวิเคราะห์บอกว่าโอ้ยกระสุนดินดำเพียบอะไรเงี้ยจะมาสถานการณ์เนี่ยโอ้มันเร็วพอเร็วมันก็จะใช้ กลเกมทางการเมืองอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่อาจจะต้องจับตาเป็นพิเศษอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหลายๆพรรคหลายๆนี่เนี่ยก็ไม่มีเวลาที่จะพัฒนานโยบายมีการซื้อตัวกันไปซื้อตัวกันมาเราคิดว่าครั้งนี้เนี่ย การนอกเหนือจากการไปทำหน้าที่ในการเลือกตั้งแล้วเนี่ยการจะมีส่วนในการจับตา การเลือกตั้งสังเกตการการเลือกตั้ง คอยบันทึกหรือสะท้อนให้เห็นความถูกต้องความยุติธรรมของกระบวนการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะต้องมาเราก็หลายๆคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปชวนอาสาสมัครในการสังเกตการการเลือกตั้งจับตาการเลือกตั้งด้วยอะไรเนี่ยครับ เพื่อให้มันเป็นธรรมและก็สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนได้ตรงที่สุดอะไรเงี้ยครับ